โอ้ ต้องขอโทษ FC ต้องขอโทษหลายคนด้วยนะคะที่ทำให้รอ ประมาณ เป็นอาทิตย์แล้ว หมอไม่สามารถทำ ยาสมุนไพร ให้ทุกคนได้เพราะว่าที่บ้านหมอมี รถขนดินผ่าน มันมีฝุ่นแล้วก็ช่วงนี้ ที่ผ่านมาช่วงนี้เข้าฤดูหนาวเนาะมันไม่มีแสงตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้งานไม่ได้มันไม่มีแสงแต่ว่าตอนนี้รถเขาหยุด ขนดินแล้ว โปรเจกต์เขาเสร็จไปแล้วหมอก็เลยสามารถทำ ยาให้ทุกคนได้โดยตากข้างนอกนะทุกคนผ่านลมร้อน ก็ รอ ถ้าต่างจังหวัดอาทิตย์หน้าน่าจะส่งได้นะ ก็ถ้าใกล้ๆถ้าพรุ่งนี้มะรืนมีแดดก็น่าจะ4วัน4วัน4วันมารับที่บ้านหมอได้เลยจ้ะ4วันมารับที่บ้านหมอได้เลย ขออภัยทุกคนแล้วก็มันมีเคสที่บีบหัวใจมาก ทั้งสุขภาพของคนแล้วก็สุขภาพของสัตว์ ตัวนี้หลายๆคนก็คงรู้ แล้วก็สีเขียวเม็ดสีเขียวเนี่ย สีได้จากฟ้าทลายโจรสีได้จากฟ้าทลายโจร ส่วนเม็ดที่ออกสีแดงเนี่ยสีแดงของเม็ด สมุนไพรได้จากฟางแดง สตรีมีครรภ์หรือ ผู้หญิงที่ตั้งท้องห้ามรับประทานเพราะมันมีฟางแดง เป็นยาฟอกเลือดยาขับเลือด จริงๆก็เพื่อความสะดวกในการกินหมอก็ จริงๆมันก็เป็นผงสมุนไพรนั่นแหละทุกคนก็จะมีสมุนไพรหลายตัวแต่เพื่อให้มันกินง่ายขึ้นหมอก็เลยปั้นเป็นลูกกลอนแล้วก็ ไดลูสตัวสมานก็คือ น้ำผึ้งนะใช้น้ำผึ้ง เป็นตัว ผสาน ตัวประสานก็ รออีกประมาณ4วันนะทุกคนอีก4วันอันนี้ล็อตนี้ทำให้ด่วนเลย ที่ผ่านมาต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ หลายคนคือมาหลายรอบมาก ก็ต่างจังหวัดอาทิตย์หน้านะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งส่งได้ค่ะต่างจังหวัด ดูแลสุขภาพนะทุกคน ดูแลสุขภาพนะจ๊ะทุกคน สมุนไพรบ้านสวนนิรชาจ้ะ เดี๋ยวสรรพคุณ หมอจะแปะให้อีกทีหนึ่งข้างล่างนะ ใต้คลิป ใครสนใจก็ inbox หรือทักหมอมาได้ ไม่มีสเตียรอยด์ ไม่มีตัวสารที่เป็นตัว ยาที่มีฤทธิ์เป็นสเตียรอยด์นะไม่มีตัวออกฤทธิ์ที่มีฤทธิ์ เป็นสเตียรอยด์ไม่มีตัวยาที่ออกฤทธิ์เป็นสเตียรอยด์ สมุนไพรก็ปลูกที่บ้านสวนส่วนหนึ่ง อีกบางส่วนก็ได้จาก FC แฟนคลับ ก็ แหล่ง เชื่อถือได้ นะจ๊ะทุกคน ก็2 เม็ดก็ต้องกินคู่2 เม็ดสีแดงกับสีเขียวอย่างละเม็ด ครั้งละ2 เม็ด วันละ1 ครั้งก่อนนอน แล้วก็ห้ามดื่ม แอลกอฮอล์ทุกประเภทระหว่าง กินยาสมุนไพรนี้ เพราะมันจะไปตีกัน ถ้า กินได้คือต้องห่างกันประมาณ5 ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมงกินได้ที่ต้องห่างกันนะ ทุกคนมันก็เหมือนกับเรากินทุเรียนแล้วก็ไปกินเหล้าหรือมากินเหล้าแล้วไปกินทุเรียนแหละทุกคนมันจะอาการฤทธิ์ประมาณนั้นเลยถามว่ามีใครกล้าลองไหมก็ไม่มีใครกล้าลองนะไม่มีใครกล้าลองทุกคนที่ กินสมุนไพรตัวนี้ก็งดแอลกอฮอล์ นะจ๊ะ เป็นห่วงนะทุกคน ดูแลสุขภาพนะจ๊ะ